นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นในต้นมะพร้าว น้ำหอมของเรานะครับ ในส่วนของเรานี่จะเกิดปัญหาจากไฟไหม้เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา พร้อมกับ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาในส่วนของสวนนะครับ อาทิตย์ ละครั้งสองครั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับวันหยุดวันไหนก็มา มาดูเอาไม่ทันครับ เนื่องจากว่าโดน ด้วงมะพร้าวฮะนี่ครับ เสียหายไปหนึ่งต้นนะฮะยังมีอีกประมาณ สามสี่ ต้นครับ ผลมาจากไฟไหม้ด้วยแล้วก็ด้วงด้วยนะครับเสร็จไปหนึ่งต้นต้นใหญ่มากครับนี่ฐานดีมากๆเลย นะครับกำลังออกจันออกช่อตายหมดครับมาดูอีกทีไม่เหลือเลยนะครับ วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ แล้วก็มาทำวิธีการลมควันนะ ไม่ใช่อยู่ในรถลมควันไม่ใช่นะครับ ไม่ได้จะฆ่ากันไม่ใช่นี่คือการแบบโบราณโบราณสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ การรมควันนะครับ ป้องกันเรื่องของเพี้ยแมลงต่างๆ ที่เข้าไร่นาสวนผสมต่างๆ โดยวิธีการลมควันนะครับก่อไฟมานะครับ แล้วก็ใช้หญ้าแบบนี้ฮะสดๆผสมกันนะครับ ให้ผสมให้มีควันเยอะๆนะครับ สมัยก่อนในการรบต่างๆ ในบอก ที่ตั้งตำบลตำแหน่งนี่เขาใช้ระบบการลมควันนะฮะส่งสัญญาณใช้ควันนี่แหละครับ ส่งสัญญาณนะครับแต่ปัจจุบันนี้ใช้ในเรื่องของการลมในส่วนของลมควันในส่วนของสวนมะพร้าวมะพร้าวมะม่วงมะม่วงได้หมดระดับหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับณสวนลุงหนุ่มคนเหนือโอเคครับ ไปกันครับตัดหญ้าครับ